สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สปป.ลาว สบายดี ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC เก่านะคะ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จัดเลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรไม่ใช่ซิมนะคะ รายละเอียดนะคะ อ่านใต้ description นะคะ ให้ครบถ้วนนะคะอ่านรายละเอียดให้ครบก่อนค่อยแอดไลน์มานะคะ แล้วก็ขอคุณที่พร้อมโอนเท่านั้นถึงจะแอดไลน์มานะคะ คลิปนี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานเดือนมกราคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ข้อความรักนะคะจากเขาถึงคุณนะคะ ข้อความรักจากเขาของคุณนะคะ เขากำลังรู้สึกอย่างไรคิดอะไรอยู่นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ความรู้สึกนี้จะเป็นแบบไหนนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะนะคะ ราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนะคะ พลังงานของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษ ชาวธาตุไฟนะคะ channel นี้นะคะของหมอแจนจะดูเป็นแบบทางตะวันตกนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับราศีโหราศาสตร์ไทย แต่สามารถดูควบคู่กันได้นะคะยินดีต้อนรับ สามารถดูแบบว่าถ้าใครทราบนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ดาวอาทิตย์เนาะก็สามารถชมได้เนาะ ราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 21 มีนาคมนะคะ ถึง 19 เมษายนนะคะช่วงนี้นะคะจะไม่มีการตัดต่อคลิปนะคะ อาจจะมีการสับไพ่นะคะ อาจจะมีการรวบไพ่นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะหรือบางทีอาจจะมีเสียงไออะไรเงี้ยก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะเนาะเพราะเราจะอัดสดเลยนะคะโอเค เราขอพลังงาน energy นะคะ ชาวราศีเมษเนาะความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้นะ เราจะมาดูก่อนเนาะว่าเหตุการณ์ตอนคบกันเหตุการณ์ในอดีตนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะกับชาวเมษนะคะ โอเค ขอพลังงาน energy นะคะเดี๋ยวหมอขอขยับกล้องแป๊บหนึ่งนะเอาละค่ะ เรามาดูกันเลยเนาะ energy ไพ่ใบแรกนะคะ ที่ตกลงมานะคะ ว้าว นะคะ Knight of Cup นะคะ Knight of Cup ใบที่สองนะคะ Seven of Cup นะคะต่อมาเนาะนะคะ สี่ถ้วยไพ่ห้าดาบ นะคะ ต่อมา Queen of Wands Queen of Wands นะ <coughs> ในอดีตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีใครบางคนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้ชาวเมษนะคะ เขาคนนั้นนะคะก็คืออาจจะมีช้อยมีตัวเลือกมีทางเลือกอาจจะเป็นคนที่นะคะ พูดคุยแบบว่าอาจจะสร้างวิมานในอากาศให้เรา นะคะ พูด 1 2 3 4 5 แต่อาจจะทำไม่ได้นะคะ คุณชาวเมษนะคะ มีพลังงานของตัวคุณขึ้นมาตอนนี้นะ ตัวคุณกำลังนั่งรอคอยนะคะ ทำงานประสบความสำเร็จตอนนี้นะคะ ชาวเมษก็ประสบความสำเร็จในระยะหนึ่งนะคะ คุณยอมแพ้กับความสัมพันธ์และคุณเดินออกมา คุณเดินจากมานะคะ เขาคนนี้นะคะ จะต้องมีช้อยมีตัวเลือกอย่างอื่นนะคะ ความรักครั้งนี้มันจะเหมือนความฝันนะคะ ที่อยู่ในอากาศเนาะนะคะ อาจจะจับต้องไม่ได้ หรือเขาคนนั้นมีช้อยมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย ทำให้ชาวเมษนะคะ มีความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจนะคะ ยอมแพ้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยอมแพ้กับ ความเจ้าชู้ของเขาคนนั้นก็ได้ที่เข้ามานะคะ ตอนนี้คุณ ทำไมคะ ในเมื่อยอมแพ้ความรักความสัมพันธ์แล้วต่อมาเป็นอย่างไร ขอไพ่เพิ่ม1ใบ นะคะ Wheel of Fortune เนาะ มันบอกว่านะคะ ไพ่บอกว่าเนาะ ไพ่เขาบอกว่าเป็นพรหมลิขิตที่นะคะ พลังงาน energy เนี่ยนะคะ ถึงวันเวลาแล้วนะคะ ต้องมีความเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะ ชาวเมษบางคนเนี่ยนะคะ ปล่อยความสัมพันธ์นี้เป็นอิสระและยอมแพ้นะคะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน แต่ถ้าถามว่าเรายังนั่งอยู่ตรงเนี้ยเนาะ ไม่รู้ว่าเรานั่งรอคอยโชคชะตาก็ได้ ให้นำพาความรักที่ดีๆมาหาเราก็ได้เนาะนะคะ ปล่อยตัวเองแบบไปตามโชคชะตานะคะ ไปตามพรหมลิขิตแล้วกันแบบนี้เนาะ ก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของตัวคุณไปนะคะ ประมาณนี้ โฟกัส ความสำเร็จของคุณนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่านะคะ ใจเขาคนนั้นที่นะคะ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับนะคะ ชาวราศีเมษเนาะ <coughs> ใจเขาบอกว่าเป็นไพ่5ถ้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความรักอยู่แต่ก็รู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ เขาบอกว่านะคะ เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องชาวราศีเมษก็ได้ <coughs> เขาอาจจะเห็นชาวราศีเมษนะคะ ที่รู้สึกต่อคุณ เขารู้ว่านะคะ คุณทำงานประสบความสำเร็จตอนนี้นะคะ เขาแอบส่องนะ ชาวเมษเป็นคนที่เก่งนะคะ ทำงานนะ เก่งนะคะ <coughs> ในด้านคำพูด ในด้านการวางแผนงาน การติดต่อสื่อสาร การทำงานเกี่ยวกับพวกออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะ ชาวเมษเก่ง ถามว่า <coughs> เขารู้สึกถึงคุณ เขามองเห็นคุณนะ เขาแอบดูคุณนะคะ ทางสื่อโซเชียลนะคะ เขาบอกว่านะ Page of Swords นะ Page of Swords นะคะ Page of Swords นะมีความหวาดระแวงนะคะ เขาคนนั้นนะคะอยากติดต่อมาไหม เขาอยากติดต่อมาเขาอยากขอโอกาสความรักครั้งนี้นะคะมันเป็นความเศร้าเสียใจที่เขาอะ แอบมองแอบดูคุณอยู่นานและอยากจะตัดสินใจอยากจะหาคำพูดอะไรที่ <coughs> ติดต่อสื่อสารมา อยากจะง้ออยากจะงอนง้อนะคะ นะแต่เขานะคะได้แค่แอบมองนะคะ เพราะว่าเขามีความหวาดระแวง เขารู้ว่าตอนนี้ชาวเมษบางคนนะคะอาจจะทำงานประสบความสำเร็จรวยมีความสุขอยู่กับตัวเองบางคนก็จะมีความสุขอยู่กับครอบครัวเขาคิดว่าตัวเขาเองนะคะ คนที่ตรงข้ามไม่ใช่ค่ะคนที่ชาวเมษไปคบหาไปดีลด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตัวเขาอาจจะนะคะ มีความหวาดระแวงมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือคิดว่าชาวเมษนะคะรู้สึกว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามาชอบแล้วหรือว่าชาวเมษเนี่ยนะคะ ไม่ไว้ใจยังมีความหวาดระแวงในตัวเขาที่เขาเคยเจ้าชู้เคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชาวเมษต้องยอมแพ้เลิกลาหรือในความสัมพันธ์เนี้ยมันหลุดหายไปมันหลุดไปแล้วนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูใจตัวคุณบ้างเนาะ เห็นไหมคะชาวเมษประสบความสำเร็จเนาะใจคุณจริงๆถามว่า <coughs> ขออภัย ใจคุณนะคะโฟกัสเรื่องงานเนาะคุณบอกว่าคุณหยุดนิ่งและความรักความสัมพันธ์นะคะสี่ดาบ นะคะ คุณเจอคนยื่นไมตรีให้แต่ความรักครั้งนั้นน่ะมันก็ยังคงอยู่แค่นิดหน่อยมันมีความเศร้าเสียใจถ้าถามว่าอยากได้การพูดคุยอยากได้การเคลียร์ไหมนะคะเป็น energy ไพ่สองดาบ นะคะสองดาบ อยากให้เขาติดต่อสื่อสารมาคุยมาเคลียร์บางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างนี้เนาะบางทีก็อาจจะนะคะ อาจจะกำลังแบบ ความรู้สึกของคุณก็คือมีแบบว่ามีอารมณ์ความรู้สึกที่ บางทีก็อยากให้ติดต่อมาบางทีก็ไม่อยากติดต่อหรือยังมีอารมณ์คิดแค่คิดความรู้สึกเศร้าเสียใจหรือเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้แค่ไม่ได้เยอะอะไรมากก็เหมือนแบบแค่สองดาบอะนะมีอารมณ์นิดหน่อยนะคะ คุณรู้สึกอะไรนะคะ ชาวเมษบล็อกคนนั้นไปแล้วใช่ไหม นะคะ ใจคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไม่อยากพยายามชาวเมษบางคนอาจจะคบกับคนที่เด็กกว่าก็ได้มีความสัมพันธ์ที่แรกๆเริ่มมีความสัมพันธ์ที่แบบ ยังไงอะความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเขาคนนั้นอาจจะมารักเล่นๆกับคุณแล้วก็ยอมแพ้ไปในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้มัน ตัวชาวเมษเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันพยายามไม่ได้และมันไปไม่ได้มันเหมือนมี2ตัวเลือกมี2ทางเลือกความสัมพันธ์ต้องหยุดนิ่งคุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะตอนนี้นะ นะ ต้องมีความอดทน <coughs> ในความสัมพันธ์อย่างแบบอันเนี้ยนะครั้งเนี้ย ต้องมีความอดทนนะคะต้องมีความพยายามมันเหมือนแบบเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนทำตัวฮอตเป็นคนที่ คบคนนู้นคุยคนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณไม่พึงพอใจแล้วมันเหมือนแบบเราจะต้องไป ฟันฝ่าอุปสรรคกับใครอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะคะคุณรู้สึกเหมือนว่าเหนื่อย เหนื่อยกับความรักครั้งนี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ขอหยุดพักก่อน <coughs> เนาะขอหยุดพักขอหยุดเบรกก่อนนะคะโอเคนะคะขอดูเพิ่ม1ใบ ขอขยายไพ่เพิ่ม1ใบเนาะ7ดาบนะคะ แสดงว่าคนนั้นนะทำอะไรลับหลังคุณ เนาะทำอะไรลับหลังคุณนะคะแอบแทงข้างหลังแอบคุยกับคนอื่นลับหลังนะ คบเราหรือคุยกับเราแล้วก็แอบทำอะไรลับหลังเรานะคะ ไป คุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยไปโปรยเสน่ห์กับคนอื่น เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าราศีอะไรธาตุอะไรบ้าง <coughs> มีพลังงานราศีสิงห์ <coughs> มีพลังงานธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุนนะคะ มีพลังงานธาตุดิน เดี๋ยวจะดูซิมีธาตุอะไรบ้าง <coughs> ธาตุดิน ธาตุน้ำ ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ <coughs> ราศีสิงห์กับราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำก็น่าจะมีพิจิก มีน กรกฎนะคะนะ ถามว่าตอนนี้ตัวชาวเมษเนี่ยมีอีโก้ใส่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ชาวเมษอาจจะประสบความสำเร็จ มีงานมีเงิน คือมีงานประจำและยังมีงานอดิเรกอีกที่ทำให้คุณมีความร่ำรวย มีความมั่นคง แต่ถ้าถามว่า ตัวคุณน่ะแบบว่า ยังมีความรู้สึกลังเลใจไหมลังเลใจเหมือนกัน แบบว่าบางทีก็อยากได้การเคลียร์ บางทีก็ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ หรือว่าจบๆกันไป นะคะ คือแบบเป็นความรู้สึกเหมือนแบบคุณรู้สึกน้อยใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนเขาอะ <coughs> ไม่ค่อยเห็นค่าของคุณชาวเมษรู้สึกแบบนั้นนะ ก็เลยแบบ ต้องอยู่ด้วยความอดทนในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างอะต้องอดทนหนักเหนื่อย บางความสัมพันธ์นะ มีตัวเลือกมีทางเลือก เวลาเดินทางไปทำงานที่อื่น เขาก็นิ่งเงียบหายจากเราไปไม่เห็นคุณค่า เวลาที่ บางสิ่งบางอย่าง ผลประโยชน์เงินทองอย่างเงี้ย ชาวเมษก็ต้องคอยดูแล support เขาคนนั้นนะคะ มีความไม่พึงพอใจอาจจะโต้เถียง อาจจะพูดนู่นนี่อารมณ์ไม่ดีใส่กันนะคะ คำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ การติดต่อสื่อสารหรือชาวเมษบางคนอาจจะเห็นแฟน โอ้โห ฮอตฮิตจังเลยใน Facebook ในโซเชียล แต่ตัวฉันเองไม่เคยมีตัวตนในโซเชียลมีเดียของในโซเชียลของเธอเลย เขาคนอื่นเยอะแยะมากมาย เหมือนเขาคนนั้นทำตัวเป็นโสด เป็นคนที่แบบอุ้ยต้องโชว์พาว ต้องว่าให้คนนู้นคนนี้มาลุมล้อมลุมรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณบอกคุณยอมแพ้ในความสัมพันธ์แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าอยากจะคบกับใครหรืออะไรเล่นๆหรืออะไรไปก็คุณก็เลยบล็อก ไม่อยากจะรับรู้ข่าวสาร พอคุณรับรู้ข่าวสารจากเขาคนนั้น ก็อะไรอะเซนซิทีฟไง คิดมากเครียดวิตกกังวลตอนนี้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนแล้วก็เข้มแข็ง อดทนนะคะอดทนเพื่อความสำเร็จเนาะมี10เหรียญมามีไม้เท้าเนี่ยนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคือโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักดีกว่าถ้าความรักไม่ดีเรารวย นะคะเนาะเรารวยนะเขาคนนั้นมีพลังงานคนที่ บางทีก็เขาเรียกยังไงอะ จะบอกว่านะคะเราไม่สามารถควบคุม control เขาได้ละกันเหมือนเขาเอาแต่ใจอย่างเงี้ยเนาะและจริงๆอ่ะ บางทีเหมือนเขาอะนะคะจะไม่ค่อยดูเหมือนโรแมนติกอะไรกับเราอย่างเงี้ยแต่เหมือนเอาเปรียบเราหลายอย่างเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทองอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูข้อความรักนะ <coughs> ข้อความรักจากเขาคนนั้นโอเคเขาบอกว่าเนี่ยนะคะ สามไม้เท้า มีใครบางคนนะคะ เดินทางไปทำงานหรือนะคะ ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขากำลังรอคอยอยู่เขาบอกว่านะคะ เขาเห็นคุณดี คุณเป็นคนที่เขาพึ่งพาได้เป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้ชายที่ดีนะคะทำงานเนาะทำไมกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลยอันเนี้ยนะคะทำงาน หาเงินประสบความสำเร็จเขาอยากมาเขาอยากได้คุณคืนดูสินะคะ แต่ถามว่านะคะหนึ่งถ้วยนะ ขอเปิดเสร็จก่อนนะเขาบอกว่านะคะเห็นไหม เขาบอกว่าเขาอยากขอคืนดีเขาอยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะเห็นไหมมองผลประโยชน์นะอันเนี้ยมองผลประโยชน์เป็นหลักเลยอ่ะผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ทำไมแบบว่าเห็นราศีเมษเป็นแบบว่าตู้ ATM เลยเหรอตู้ธนาคารเคลื่อนที่เอาละเธอเป็นคนดีเธอเป็นแม่พระ อาจจะบอกว่า โอเคฉันจะทำตัวเป็นคนดีแล้วฉันจะไม่จับปลาหลายมือเอายังมีสามไม้เท้าขึ้นมาอีกอ่ะบางทีก็ คุยกับชาวเมษเมื่อก่อนนี้แล้วก็คุยกับคนอื่นคุยกับเพื่อนที่ทำงานคุยกับเพื่อนทาง Facebook อะไรเงี้ยนะ แบบว่าตอนนี้อาจจะจับมือกับคนอื่นอยู่ก็ได้และมีการอยากจะทักอยากจะส่งข้อความมาอยากขอโอกาสนะ หรือบางทีก็อาจจะ แอบสืบแอบส่องทางโซเชียลเห็นเราประสบความสำเร็จเห็นเรามีงานมีเงินดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาอย่างงู้นอย่างงี้อีก ผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆนั่นแหละเอาง่ายๆ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูนะ ทำไมผู้ชายคนนี้แบบไม่ดีเลยอะทำไมถึงทำกับชาวเมษหรือชาวเมษทำเขาก็ไม่รู้นะถ้าไพ่สลับกันอันนี้มันเป็นการอ่านแบบ general reading ก็ ไปสลับไพ่กันเอาเองนะคะไปสลับกันเอาเองนะคะที่รักเนาะอันนี้เป็นข้อความรักนะที่เขาอยากบอกเรานะ ดูซินะคะผู้ชายคนนี้มีหัวใจบ้างไหม นะหรือว่าคิดเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองความสุขสบายของตัวเองนะคะทำตัวหล่อๆหล่อๆเซเพไปวันๆหนึ่งนะคะแล้วก็แอลคนนู้นแอลคนนี้ไปเพราะไม่มีเงินก็วิ่งมาหาแฟนวิ่งมาหาเมียเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายงั้นไหมคะคุณเจอคนแบบนั้นไหม คือถ้าเกิดชาวเมษเจอคนแบบนี้นะต้องใช้สุภาษิตนี้เลยนะ แม้นแผ่นดินสิ้นชายจะพึงเชยอย่ามีคู่เสียเลยจะดีกว่านะโอเค ขออนุญาตใช้คำพังเพยของ <laughs> บทกวี นะคะบทกวี ที่นะคะ ท่านนะพนมเทียนนะได้ประพันธ์ไว้เรื่องเพชรพระอุมานะคะโอเค เรามาดูเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ มาค่ะข้อความรักนะ คิดถึงเธอทุกวันนะคะ คำว่ารักที่ผมลืมบอกไปโอ้ไม่ทันมั้งนะคะทำไมต้องบล็อกฉันด้วยคุณบล็อกเขาแล้วใช่ไหมคุณเมษนะคะ ความรู้สึกสวนทางกับการกระทำรู้สึกรักแต่ก็ไม่ได้ทำใช่ปะล่ะนะคะ เว้นดาวเดือนบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอจริงปะแค่ไหนชาวเมษฝากถามโอเค นะคะ วันเวลาไม่สามารถทำให้เราลืมใครสักคนอ๋อแน่นอนนะคะ ฉันผิดหวังที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นโอ้ใช่ปะคุณเมธ บางทีก็เหมือนมีค่าแต่บางเวลาเหมือนไร้ตัวตนนะคะคุณเป็นคนทำเองไหมหรือว่านะคะใครเป็นคนทำใครก่อนคุณมักเป็นคนแรกที่ผมคิดถึงว่า มีความหวานนะ Energy ต่อมานะคะ โอเคไพ่ตกโอ้ยขอเก็บก่อนนะ อะไรหล่นลงมาเราจะอ่านให้หมดเลยละกันนะคะ ข้อความรักนะข้อความรักหรือข้อความแบบตัดพ้อต่อว่าข้อความ <laughs> อะไรคะคิดถึงตอนนั้นผมว่ามันก็ดีนะโอ้ เมื่อไหร่อ๋ออาจจะมี energy คุณแม่คบไอคนอายุน้อยกว่าก็ได้หรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าเมื่อไรพี่จะออกไปจากหัวผมเสียทีอ้าวคุณแม่ไปสิงหัวใครคะอ้าวไปสิงหัวไม่พอนะยังไปสิงหัวใจเขาอีกพี่คนไม่มีหัวใจว้าเป็นคำตัดพ้ออันเนี้ยคือหล่นลงมานะหล่นลงไปใต้โต๊ะคือหมอก็เลยต้องเก็บอ่านทั้งหมดแสดงว่าข้อความนี้อยากบอกถึงคุณแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่า หมอเชื่อเรื่องพลังงานหรือกฎ จักรวาลแรงดึงดูดนะคือเขาอยากจะบอกใช่ไหมล่ะฉันขอโทษนะโอเค การไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆทำให้ฉันเจ็บปวดได้เพียงนี้หยุดทำร้ายผมสักทีมันคล้องกับเมื่อไรพี่จะออกไปจากเมื่อไรพี่จะออกไปจากหัวผมเสียทีพี่คนไม่มีหัวใจหยุดทำร้ายผมเสียที อาจจะให้คล้องจองกันนะฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าแล้วเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้งโอเค นะคะ คุณอยู่ในใจฉันเขาบอกแบบนี้นะ เอาล่ะ คลิปชาวเมษเนาะเดี๋ยวนะคะ จะมีชาวส่อง ชาวส่องที่เป็นราศีอื่นหรือคนอื่นที่ชอบมาส่องนะคะชาวเมษมีอะไรอยากฝากบอกเขาไหมเดี๋ยวหมอขอเปิดไพ่เพิ่มให้แล้วกันแล้วก็จะเอาข้อความรักให้เขาด้วยเนาะเผื่อเขาแบบว่าสมมุติว่าเป็นชาวสิงห์ชาวกรกฎชาวกุมหรือชาวอะไรสักสิ่งสักอย่างนั่นแหละที่เข้ามา ส่องเนาะส่องชาวเมษคุณเมษฝากบอกอะไรคะ ขอพลังงานนะคะขอ energy ชาวเมษฝากบอกอะไรไหมถึง คนนั้นของคุณนะคะ โอ้ คนนั้นของคุณนะคะ ไพ่ The Star ว้าว ตอนนี้ฉันอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น ฉันฮอต ฉันพาว ฉันประสบความสำเร็จนะ คุณเป็น The Star และ นะคะ พราวเสน่ห์ อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ได้ตอนนี้นะคะ เอาละ นะคะ คุณบอกว่าคุณสร้างสรรค์ผลงาน หรือคุณบอกว่าคุณเยียวยาจิตใจนะคะ ความรู้สึกครั้งนั้นน่ะ มันยังอยู่ในใจฉันเสมอ ความรู้สึก บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่มันชั่วร้ายแล้วกันเนาะ High Priestess กับ Devil เนี่ยเนาะ หมอขอตีแบบนี้แล้วกันเนาะ ผลประโยชน์เงินทองผู้ชายคนนั้นนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดิน ณ ตอนนี้เธอมีแฟนอยู่ มีแฟนไปแล้วใช่ปะ มี The Empress ขึ้นมา เธอมีแฟนแล้ว นะคะ ขอเปิดเพิ่ม1ใบนะคะ คือเอาง่ายๆแหละนะคะ <coughs> ความสัมพันธ์ที่ให้ฉันเป็นคนอยู่ในความลับ ถึงแม้ฉันจะเป็นตัวจริงในชีวิตเธอ แต่ถ้าเกิดในโลกโซเชียล ในโลกออนไลน์นู่นนี่นั่นอ่ะ ฉันอ่ะไม่ได้เป็น หรือเธอไม่ได้ให้ค่าฉัน หรือเธออ่ะไม่ได้ให้คุณค่าฉันมากพอนะคะ ก็คือความสัมพันธ์เราอ่ะนะคะ มันคงเป็นไปไม่ได้แหละนะคะ อันเนี้ยมันมีบุคคลอื่น บุคคลที่3ด้วยนะคะ ที่มาวุ่นวายในชีวิตความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความสัมพันธ์ที่เป็นรอง ฉันไม่เอา ความสัมพันธ์ที่ เห็นผลประโยชน์เป็นหลักอะเห็นผลประโยชน์อะไร เกี่ยวกับเรื่องเงินทองร่างกายนะคะ นึกออกใช่ไหมคะ ผลประโยชน์อะเนาะ เวลาคบกันอะผู้หญิงผู้ชายอะไม่ได้อะไรหรอกนะคะ ไพ่ The Star เนาะ ตอนนี้ฉันอะรู้คุณค่าตัวเองแล้ว ฉันเยียวยาใจฉันเองได้แล้ว ความรู้สึกที่ฉันจะต้องพยายามทุ่มเทให้ใครสักคนหนึ่ง คุณดูสิ เนี่ยนะคะ ที่เป็นคนในความลับเนี่ย เห็นไหม คุณดูสินะ มันจะเจ็บปวดสักเพียงใด มันจะเจ็บปวดสักเพียงไหนนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะปกติใส่ผ้านะคะ เธอคนนี้นะ ก็คือวิ่งนะคะ ตักน้ำจากด้านล่างขึ้นมาบนเนี่ย บนภูเขาเนี่ย เพื่อจะเติมนะคะ เธอจะต้องตักนะคะ เธอใส่ชุดเสื้อผ้าปกตินะ เธอจะต้องตักน้ำให้เต็มบ่อเนี่ยนะคะ ด้วยสองโถของเธอเนี่ย เธอจะต้องตักผ่านวันเวลาผ่านเดือนผ่านปีไปนานแค่ไหน เสื้อผ้าเธอจะหลุดลุ่ยออกไปหมดเลยเนี่ยนะคะ เธอจะทำเพื่อคนที่เธอรักเห็นไหมคะ แสดงว่าวันเวลานั้นน่ะ มันผ่านมายาวนาน ความรู้สึกในใจของคุณนะคะ ที่ยังรู้สึกนะคะ สีดำกับสีขาวเนี่ย ยังรู้สึกเจ็บปวด ยังรู้สึกว่าไม่ให้อภัยความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้น ถึงแม้นะคะ เราจะนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเราอะนะคะ ไม่ได้อยู่หรือนะคะ เป็นความรักครั้งนี้ที่มันเจ็บปวดนะ มันเจ็บปวดมากเลยอันเนี้ยนะคะ คือทำอะไรก็ไม่เห็นค่านะ บางครั้งนะ คุณเป็นตัวจริงแล้ว แต่จริงๆคุณได้ความรู้สึกที่เขาให้คุณน่ะ เหมือนคุณน่ะนะคะ อยู่เป็นตัวสำรองนะคะ ทางบางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวนะคะ แบบนี้นะ เรามาดูข้อความที่เป็นที่หมอเขียนไว้นะ 100 ใบนะคะ เรามาดูว่านะคะ คุณนะคะจะฝากบอกอะไรเขานะคะ นะคะ นี่นะ เดี๋ยวหมอจะเปิดให้เนาะ คุณบอกว่า โอเค บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกตัวเองเอาไว้นะคะ คุณบอกว่าอะไรต่อนะคะ ไม่คิดจะรักฉันบ้างหรอนะคะ ต่อมา energy ต่อมานะ คิดถึงฉันบ้างไหม อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้นะคะ คุณบอกคำเดียวสั้นๆว่าอยากไปหานะคะ ทุกครั้งที่ข้อความเข้าฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธอนะคะ ทำไม ทำไม และทำไมนะคะ energy ต่อมาคุณบอกว่า ถึงอยู่ไกลแต่คิดถึงทุกเวลาที่ยังหายใจนะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหมนะคะ มันมีพลังงาน energy ของ Devil นะคะ การลืมความเจ็บปวดครั้งนี้ที่ลืมไม่ลงนะคะ High Priestess เนี่ยนะคะ มันอยู่ลึกในใจ บางทีคุณอาจจะไม่ยอมเปิดใจคบใครใหม่ได้เลย เพราะว่าความเจ็บปวดครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ Energy ต่อมาเนาะ คุณอยากบอกอะไร นะคะ เขาบอกว่าความเจ็บปวดนะคะ ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดนะคะ ครั้งนั้นยังคงงดงามในใจฉันเสมอ ความเจ็บปวดครั้งนั้นนะคะ ความเจ็บปวด คุณบอกประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่แม่มดนะคะ มา สรุปรวมกับชาวเมษบ้างนะคะ ว่าอยากฝากบอกอะไรเนาะ หรือเผื่อมีราศีอะไรเพิ่มมานะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สามารถชมได้นะคะ อันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดูดวงแบบ personal ถ้าเกิดอยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่อิน ไม่ซีเรียส ไม่ดราม่านะคะ เนาะ ไพ่สลับกันก็สลับกันเอาเองนะคะที่รัก โอเค ขอพลังงานวิชชี่ค่ะ ขอพลังงานนิดนึงนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวเมษบ้างคะ ชาวเมษควรได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบอกมาได้เลยนะคะ ราศีตุล ความไม่ยุติธรรมนะคะ พรหมลิขิตนะ เขาบอกว่า วันเวลาได้ผ่านไปไม่มีความยุติธรรมนะคะ แล้วฉันก็รู้สึกเหมือนว่าไร้ค่า ดูเหมือนเป็นตัวสำรองนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะพบความรักที่ดีงาม เขาบอกว่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวหมอจะสรุปให้เลย มีพลังงานราศีกรกฎนะคะ เหมือนมากลับมาเหมือนเดิม อาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรกรกฎพฤษภนะคะ สิงห์นะคะ ราศีตุลนะ แล้วก็ มีราศีกรกฎ แล้วก็มีราศีตุลนะคะ เขาบอกว่านะคะ การเวลาผ่านไปเนี่ยนะคะฉันรู้แล้วแล้วก็ฉันได้อยู่กับตัวเองฉันรู้สึกรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะในเมื่อใครที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของฉันหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับฉันเนี่ยนะคะเนาะ ฉันก็จะไม่ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนกันนะคะอันนี้คือวันเวลาผ่านไปเนี่ยคุณเรียกร้องความยุติธรรมนะคะ ขึ้นอยู่ในใจคุณนะคะคุณอยากได้ความยุติธรรมครั้งนั้นคืนนะคะความรู้สึกที่มันไม่ดีหรือปวดร้าวอะไรประมาณนี้เนาะที่ผ่านมาในอดีตนะปัจจุบันนะคะคุณค้นพบบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะอันนี้คือเป็นไพ่ที่คุณพบขุมทรัพย์อะถ้าเราพบผู้ชายคนหนึ่งที่ดีงามหรือไม่งั้นเราพบงานพบเงินพบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราโฟกัสและเราประสบความสำเร็จเหมือนเปรียบเหมือนพระราชาได้ครองราชสมบัติเราพบเคล็ดลับเราพบความลับเราพบงานพิเศษในจิตใจเรากับความรู้สึกเสียใจครั้งนี้ที่สร้างผลงานออกมาทำให้มันเป็นเงินขึ้นมานะคะหรือนะคะในอนาคตต่อไปคุณอาจจะพบผู้ชายคนหนึ่งที่รวยนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณมีความรู้สึกเป็นคู่เป็นเนื้อคู่นะคะเขาคนนั้นอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะพลังงาน energy กำลังจะเข้ามาสำหรับคนที่นะคะผิดหวังความรักแล้วก็เจอคนที่ไม่ดีเริ่มเยียวยาใจตัวเองได้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยนะคะมันไม่สามารถทำให้คุณลืมเลือนได้เลยตั้งแต่1ปียัน6ปี10ปีนะคะแต่ถ้าเกิดไพ่แม่มดออกมาเนี่ยนะคะให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาให้มีการเดินทางให้คุณมีการเดินทางแล้วคุณจะเจอหรือจะพบเจอกับคนที่ดีงามนะคะถ้าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่และฉันมาหลักศีลธรรมและฉันมา energy แบบว่าละทางโลกและปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคุณจะพบขุมทรัพย์ในตัวเองแหละคุณจะทำงานหาเงินแล้วคุณจะรวยเพราะว่าชาวราศีเมษอะถ้ามัวโฟกัสเรื่องความรักนะงานเงินคุณจะไม่ค่อยดีถ้าเพราะว่าความรักคุณมีปัญหาปุ๊บ ใจคุณจะแบบว่าหลุดเลยหลุดเลยอะง่ายๆนะคะถ้ามีปัญหาความรักคุณก็จะคิดทุกข์เครียดแล้วก็งานคุณก็จะไม่ค่อยได้เงินคุณก็จะไม่ค่อยได้ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักนะงานคุณเงินคุณมานะคะอันนี้คือต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเนาะเพราะว่าจักรวาลก็คงจะไม่ให้ใครทุกคนมาสมบูรณ์แบบหรือ perfect nobody perfect ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในโลกใบนี้หรอกนะคะ เขาคนนั้นอาจจะกำลังเดินทางใกล้เข้ามาแล้วแหละเนาะสองถ้วยเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่นะคะ เขาเรียกว่ายังไงอะมีความแตกต่างก็ได้อาจจะมีฐานะดีมีความเป็นเนื้อคู่ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหากันมาติดต่อกันมีพลังงานของคนที่เป็นราศีกรกฎบางคนก็จะเป็นตำรวจทหารวิศวกรได้หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะอันนี้คือเป็นแบบภาพรวมนะคะชาวราศีเมษจบไปนะคะคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้หมอแจนนะคะกด Subscribe ด้วยเนาะเพื่อไม่พลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะในการชมคลิปครั้งต่อไปที่จะออกนะคะ วันนี้ไปก่อนเนาะชาวเมษขอให้มีความสุขปีใหม่นะคะแล้วก็ พบเจอนะคะความรักคนรักที่ดีงามทั้งสวยทั้งหล่อนะคะในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะขอบคุณและสวัสดีค่ะ